ยังรักอยู่ไหม
เคยเป็นความรักแต่วันในวันนี้ทำไมผมรู้สึกมันเป็นภาระ Used to wake up thinking of your smile every time, but now it's like routine in my life. ความรักในใจของฉันกลายเป็นความล้าในใจ
จะยังคงจำมันเหมือนในทุกๆวัน Day passing by the day เธอยังเป็นคนสำคัญ but not the same. I won't be the same, want it back again. ฉันเลือกได้แต่ตั้งคำถามว่ารักเธอจริงหรือหลอกตัวเอง
ไม่อยากจะให้จบแต่เธอคือสำคัญ มีแค่เธออยู่กับฉัน ไม่เคยเรียกร้องใจที่ให้ไป แค่ได้รักเธอเท่านี้ แต่วันนี้ที่เปลี่ยนไม่มีที่มา เวลาก็เดินช้าพรุ่งนี้ที่เราเห็นไม่ชัดเท่าเมื่อวานเหลือแต่ภาพทรงจำสีจางแค่วันนี้รักเคยเท่าเดิมยังยากเกินไป เราจะหายไกลไปทุกที ฉันนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมาเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมาย ลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตา
จากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครจากความทรงจำเลือนไปในน้ำตา
ต่อย้อนเวลาของเรากลับมา ไม่ว่ายังรักเธออยู่ไหม พยายามทำทุกอย่างแต่กลับอยู่ที่เดิมแค่ยิ้มยังต้องฝืนนาทีที่ต้องรักกับรักที่เคยมีไม่อยากให้มันหมดไป
The world's so wide, there are a million ways to try. แต่ตอนนี้ฉันยืนแต่ความรักความหวังอย่างเดียวได้
รักมันหยุดทำงานเมื่อความฝันเราพังทลายแทบไม่มีอีกแล้ว 10,000 stars in the sky คำว่ารักเดิมไม่เห็นจะช่วยอะไร หมดความหมายหายไปแค่นั้น ฉันนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าจะวาดมาเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมาย
ลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตา
จากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครจากความทรงจำเลือนไปในน้ำตา
ต่
ให้ย้อนเวลาของเรากลับมา ไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหม ฉันว่าลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมาเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายความฝันที่เราได้วาดมาเป็นรอยยิ้มที่มองจนชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครจากความทรงจำเปลี่ยนไปด้วยน้ำตา ต่อให้ย้อนเวลาของเรากลับมา ไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหมดาวบนฟ้าสว่างมาเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวนั้นมากมาย เป็นรอยยิ้มที่มองจนชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครจากความทรงจำเปลี่ยนไปด้วยน้ำตาต่อให้ย้อนเวลาของเรากลับมา ไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหม ต่อย้อนเวลาของเรากลับมา ฉันยังเลือกรักเธออยู่อีกไหม
ครับผม ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะว่า เพลงนี้มันเป็น เพลงที่ บันทึก ช่วงเวลาหนึ่ง ของความรู้สึกหนึ่งของเราเอง ในช่วงเวลาที่เรากำลังเจอกับ อุปสรรค แต่มีคนบอกผมนะ ว่า ความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใด ยังไงเราก็ต้อง เจอกับอุปสรรคที่เราต้องข้ามมันมาให้ได้ อุปสรรคนั้นน่ะ บางที มันทำให้เรา ลืมไปว่าเราแบบ รู้สึกยังไงกับมันแล้วจริงๆ มันทำให้เราลืม สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามาตลอด แต่พอเรา ได้ลองย้อนกลับมานึกถึงวันแรก การที่ได้มาทำเพลงเนี้ย ยังรักอยู่ไหม มันตอบแบบ เราได้เรียนรู้อะไรจากมันเยอะมาก ทำให้เราได้มองรอบตัวเรา ได้เห็นสายตาของคนที่อยู่แบบ รอบๆตัวเรา ได้นึกถึง ความสุขวันแรก หรือแบบ spark แรกที่มันเกิดขึ้นตอนที่เราแบบ ได้เริ่มทำในสิ่งที่เรารัก มันแค่ พอเราเจอกับอุปสรรคเนี่ย เราแค่ลืม นึกถึงความรักมันทำให้เราแบบอาจจะไม่ได้ enjoy กับทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ หรือว่า คือผมอะ เคยเข้าไปคุยกับพี่ยงนะว่าแบบ ผมเจอกับอุปสรรคนี้ ผม แก้ไขมันยังไงดี อย่างแรกเลยนะที่เขาถามผมนะ คือ คุณยังรักมันอยู่หรือเปล่าอะ ถ้าคุณรักมันนะ ไม่ว่าอยู่จะเจอแบบ ปัญหาอะไร อุปสรรคอะไร ถ้าเหนื่อย ก็แค่ไปนอน ถ้าเจอเรื่องเครียด พวกคุณมีต้อง12คน ทำไมจะแก้ไขปัญหาไม่ได้
เราก็มีกันอยู่สองคน และ บวกทุกคนตรงนี้ ผมเชื่อว่า พรุ่งนี้ก็คงเจออุปสรรค หรือว่า ถ้าเราโตขึ้นยังไง มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องเจออุปสรรคอยู่แล้ว ที่เราต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ แต่ ไม่สำคัญเท่า วันนี้ตอนนี้ณโมเมนต์นี้ ที่เราอยู่ด้วยกัน